ค่ะทางด้านของจังหวัดพิจิตรเองนะคะก็ได้มีการลงพื้นที่ของผู้ตรวจราชการสำนักนายกรัฐมนตรีเขตที่ 18 ค่ะ ที่ทางด้านของจังหวัดพิจิตรค่ะผู้ตรวจราชการสำนักนายกรัฐมนตรีเขตที่ 18 ได้ลงพื้นที่ตรวจติดตามผลการดำเนินงานแผนงานโครงการภายใต้การตรวจราชการแบบบูรณาการของจังหวัดพิจิตรที่ห้องประชุมสระหลวงขออภัยค่ะที่ห้องประชุมหลวงพ่อเพชรศาลากลางจังหวัดพิจิตรนะคะโดยมีนายพีระโพทองผู้ตรวจราชการสำนักนายกรัฐมนตรีเขตตรวจราชการที่ 18 พร้อมคณะนั้นลงพื้นที่ตรวจติดตามการดำเนินงานใน 6 ประเด็นด้วยกันนั่นก็ได้แก่การฟื้นฟูเศรษฐกิจสังคมจากการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 การจัดการสิ่งแวดล้อมสีเขียวเพื่อความยั่งยืนการพัฒนาคุณภาพชีวิตกลุ่มเปราะบางรายครัวเรือนการเพิ่มมูลค่าสินค้าเกษตรแล้วก็แปรรูปรวมถึงมีการแปรรูปผลิตภัณฑ์ด้วยนะคะการเพิ่มศักยภาพแล้วก็ขีดความสามารถของเศรษฐกิจฐานรากแล้วก็โครงการสัตว์ปลอดโรคคนปลอดภัยจากโรคพิษสุนัขบ้าตามพระปณิธานของศาสตราจารย์ดร.สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีนะคะซึ่งเป็นนโยบายของรัฐบาลที่จะพัฒนาโดยเน้นในเรื่องของความสำคัญในความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชนในพื้นที่จังหวัดพิจิตรเป็นหลักค่ะ
และในช่วงบ่ายอย่างที่ท่านผู้ชมเห็นนะครับทางด้านของผู้ตรวจราชการสำนักนายกรัฐมนตรีเขต 18 ได้ลงพื้นที่ ไปตรวจเรื่องของโรงเรือนอัจฉริยะนะฮะที่ควบคุมระบบน้ำอัตโนมัติ มีการปลูกพืชผลหลายชนิดนะครับไม่ว่าจะเป็นเมลอน มะเขือเทศราชินีที่เมืองเก่าอำเภอเมืองพิจิตรซึ่งเป็นแปลงเกษตรส่งเสริมเทคโนโลยีของเกษตรรุ่นใหม่เป็นการยกระดับผลิตผลการเกษตรให้มีคุณภาพมาตรฐานมีการตรวจเยี่ยมวิสาหกิจชุมชนภายในโครงการเพิ่มมูลค่าสินค้าเกษตรแปรรูปและผลิตภัณฑ์โรงสีสวัสดิการชุมชนบ้านสะยายชีที่สามงามซึ่งเป็นโรงสีในชุมชนครับมีการบริหารจัดการแบบครบวงจรความหมายของครบวงจรก็คือว่าตั้งแต่ต้นทางนะครับตั้งแต่รับซื้อผลผลิต
ค่ะ
ลดความชื้นแปรรูปแล้วสามารถนำแยกผลผลิตภัณฑ์จากการสีข้าวมาใช้ทุกองค์คาพยพก็สามารถจำหน่ายสร้างรายได้สร้างราคาให้กับพี่น้องเกษตรกรภายในชุมชนได้ก็สามารถขยายความรู้นี้ไปให้แก่ชุมชนอื่นได้ในอนาคตละครับ
อืม ค่ะ